ไม่เป็นไรก็ได้อีคอมอีคอมมันอัดอยู่
อะค่ะลูกค่ะวันนี้ศาลวินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะ
อะไรเนาะ
ศาลว่าไงบ้างคะลูกคะ
ก็ วันนี้ก็ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวนะคะก็ศาลก็เอ่ออนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะครับจากเอ่อนอกจากเรือนนอกในนอกเรือนจำเนาะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สิ่งที่เรามีการนำเสนอกับศาลไปมีอะไรบ้างคะลูก
ก็เอ่อเอกสารหลักฐานในการอย่างอย่างแรกเลยคือหลักฐานเรื่องคดี
ค่ะ
ก่อนเลยนะครับที่ที่เราโดนกล่าวหามาทั้งหมดเนาะแล้วก็เอกสารหลักฐานที่ที่เราสามารถนำมาใช้ก็ครบถ้วนนะครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่ออย่างที่ทราบกันเลยครับก็เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล อี เอ็ม
ค่ะ
แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็ก็
อืม
แล้วก็ยื่นเงินสดหลักเอ้ยยื่นยื่นเงินห้าล้านบาทครับ
ค่ะเออศาลมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะกับการปล่อยตัวชั่วคราวครั้งนี้
ห้ามออกนอกประเทศครับแล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยาน
อืม อ๋อ
รายงานตัวใช่ครับก็จะมีอยู่แล้วก็แล้วก็พี่เตยยังอยู่ในคดีนะครับยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆเลยเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้กลับบ้านได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อ
การรายงานตัวนี้ก็ต้องทุกทุกๆเท่าไหร่อะคะ
เอ่อเท่าที่ทราบตอนนี้นัดนัดน่าจะเป็น
กรกฎา
เดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับ
แต่จะมีการรายงานตัวก่อน
แต่จะมีน่าจะศาลน่าจะมีการเรียก
รายงานตัว
ทุกๆทุกๆสามสิบวันในการรายงานตัวครับ
อืม
หลังจากอ่าศาลมีคำสั่งแล้วอะค่ะใบเตยได้พูดอะไรไหมคะ
ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับเพราะว่ามีคำสั่งก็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 ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็แล้วเราผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อค่ะ
จริงๆวันนี้เห็นว่าค่อนข้างเครียดเลยเหมือนกัน
เครียดมากค่ะวันนี้ลุ้นมากๆเพราะว่า ทนายของลูกทั้งสองคนทั้งตัวพี่จิ้งแล้วก็พี่เฟิร์นเองเมื่อวานเราเราประชุมกันแบบอย่างอย่างอย่างเครียดมากแล้วก็เราเราเราพี่จิ้งทำทุกอย่างแบบเต็มแม็กเต็มสูบมากๆเลยแบบ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะก็ ลูกอยากบอกมากเลยนะว่าว่า ลุกลุกและและและพี่เตยรวมไปถึงครอบครัวคนแรกที่อยากขอบคุณเลยคืออยากขอบคุณพี่จิ้ง ทนายของพวกเราก่อนมากๆพี่จิ้งอยู่กับพวกเรา อย่างที่ทุกคนทราบดี <coughs> ลูกยังไม่เคยจ่ายค่าจ้างพี่จิ้งเลยสักบาท ก็พี่จิ้งมาช่วยตลอดแล้วไม่เคยถามลูกเลยเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง อย่างน้อยในชีวิตก็ยังได้เจอพี่แบบ หนูหนูดีใจมากนะพี่นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆชีวิตยังได้เจอคนดีๆอยู่แล้วก็พี่เฟิร์นแล้วก็ฝากอย่างพี่เฟิร์นแล้วลูกฝากขอบคุณไปทางพี่ติ๋มทีวีพูด้วยพี่เฟิร์นเป็นทนายของพี่ติ๋มพี่ติ๋มส่งมาช่วยลูกตั้งแต่วันแรกเหมือนกันก็
ไม่เป็นไรครับ
สองท่านนี้เลยที่ ทำให้พี่เตยมีโอกาสวันนี้ลูกกล้าพูดได้อย่างเต็มปากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความบริสุทธิ์ในการใช้หลักฐานในการใช้ เอ่อสอบความรู้จากพี่จิ้งและพี่เฟิร์นที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณมากๆคือขอบคุณศาลวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้พิพากษาทุกๆท่านที่ที่เมตตาเรานะคะแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจแล้วกันที่ส่งมาให้น้องเวทมนต์ พอลูกก็เชื่อว่า วันนี้คงเป็นวันที่เขาควรจะได้เจอพี่เตยแล้วครับอืม
ค่ะ การปล่อยตัววันนี้จริง ๆ แล้วเหตุผลเรื่องลูกมีผลไหมคะ?
เรื่องลูกมีผลไหมเอาจริงๆลูกว่าอันดับแรกเลยคือเอกสารมากกว่า
ค่ะ
เอกสารและและการเอาความข้อเท็จจริงมาสู้มามาใช้ในการไต่สวนเพราะว่าทางเนี้ยทนายของลูกทั้งสองคนอ่ะทั้งพี่จิ้งทั้งพี่เฟิร์นอ่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่วันแรกว่ายังไงก็ตามเราต้องใช้ความจริงเราต้องใช้หลักฐานจริงๆเข้าสู้แล้วแล้วผลออกมาวันนี้ก็มันก็เป็นตามนั้นจริงๆครับเราก็ได้รับความยุติธรรมจากจากหลักฐานที่ทางพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นช่วยกันทำมาตั้งแต่วันแรกครับ
เหตุผลของการปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยอยากจะไปเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะไปทำงานในวงการบันเทิงต่ออะคะ เหตุผลของเขา
นั่นคือเหตุผลส่วนหนึ่ง
อืม
เหตุผลส่วนหนึ่ง แต่เหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็มีครับไม่ใช่เหตุผลเดียว
อืม
นะครับ ผมจากที่ผมเรียนมาแล้วว่า เดิมทีตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านี้จะถ้าถ้าจะจำที่ผมสัมภาษณ์ได้คือว่าทางเราเตรียมตัวพร้อม เมื่อไหร่เราพร้อมแล้วเรามาศาลเมื่อเรามาศาลเราเรานั่นแสดงว่าเราพร้อมที่จะเผชิญหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้แต่วันนี้ก็เผื่อใจไว้เหมือนกัน แต่ต้องขอบคุณศาลนะครับว่าท่านได้ให้ความเมตตาพิจารณาไปหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในสำนวนและรังที่เราเสนอ จากข้อต่อสู้จากเริ่มต้น จนถึงมีการยื่นคำร้องเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวและศาลท่านก็มีการอนุญาตให้ไต่สวน เราขอขอบคุณมาก แล้วแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดครับ ต้องวันนี้ตั้งใจครับว่าจากบ้านเลยว่าต้องพาน้องเขากลับบ้านให้ได้ ซึ่งโอเค ผมทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับ
คะคดีคดีเนี่ยค่ะในในการยื่นประกันตัวใบเตยเนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานอื่นของจำเลยคนอื่นไหมคะที่จะ
ในส่วนของดีเจแมนเป็นยังไงบ้างคะ
ผมผมไอ้ส่วนนี้ผมผมตอบแทนไม่ได้นะครับ
ยื่นนะคะ
ว่ามันเป็นหน้าที่ของทนายของแต่ละท่าน ที่จะหาช่องทางในเรื่องของการประกันตัว เราก้าวล่วงไปไม่ได้นะครับ แต่ของน้องเตยเนี่ยถามว่าเราทำการบ้านไหมทำมากมากและมากมากด้วยทำการบ้าน ต้องคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยทั้งคู่เลยฮะเหนื่อยทุกคนทุกคนในบ้านเหนื่อยหมดครับ น้องลูกก็เหนื่อย สงสารน้องเวทมนต์นะฮะผมไปแล้วสงสาร เลยเลยต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยครับ แล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ
ถ้าถ้ากรณีนี้ค่ะในส่วนของดีเจแมนนะคะ
สอบสอบถามหน่อยสิฮะนาทีแรกที่ศาลท่านบอกว่าให้ประกันตัวคุณใบเตยเนี่ยได้ดูสีหน้าแววตาคุณใบเตยณตอนนั้นไหมว่าอาการเป็นยังไงฮะอากับกิริยาคุณใบเตย
น้อง น้องธรรมดาครับ น้องก็ฟังมันเขาเรียกว่าน้ำตาแห่งความความปิติอ่ะไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์โศกนะปิติในสิ่งที่เอ้ยกูได้รับความยุติธรรมละกูได้กลับบ้านละกูได้ไปนอนกับลูกกูละอะไรเหล่านี้สิ่งต่างๆที่ผมเข้าไปเยี่ยมเตยบอกว่าเตยพี่จะพาน้องกลับบ้านแล้วน้องจะได้นอนเต็มหลังสักครั้งหนึ่งในที่ครั้งเนี้ยเพราะก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาน้องน้องแต่เราเปรียบเทียบกับนอนไม่เต็มหลังคือคำว่าไม่เต็มหลังก็คือนอนไม่สนิทอ่ะ ปัจจุบันนี้วันนี้ เดี๋ยวคืนนี้ครับนอนสนิทแล้วครับได้ยินดีด้วยกับกับครอบครัวของน้องใบเตยด้วยครับ
ลูก แล้วแล้วสามีอะฮะตัวคุณแมนยังไงต่อฮะ
ของของแมนเดี๋ยวผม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 ก็คงจะไม่ก้าวล่วงนะครับเดี๋ยวคงว่าขั้นตอนต่อไปของอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เราก็
จริง
ลุกลุกคะคำแรก
จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ๆอะไรนะครับ
จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็คงคงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะทุกคนก็อยากจะจะออกมาจะต้องการสิทธิเสรีภาพเพราะในเมื่อเขาเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กระทำผิดก็มีสิทธิ์ทุกคนนะครับ
ครอบครัววาง
ไม่ว่าน้องแมนหรือใครๆอะครับ
ครอบครัววางเรื่องแพ้เรื่องเรื่องเรื่องดีเจแมนไว้ยังไงบ้าง
ก็ลุงก็คุยกับพี่แมนเอาไว้ว่าแบบ เราเราเราลองพี่เตยกันก่อนเนาะเพราะว่าเออ เราก็รู้สึกว่าคดีเนี้ยมันมันมีผู้เสียหายเยอะ แล้วก็ วงเงินเขาเยอะจริงๆอ่ะเราก็ลองลองลองตามความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนพี่แมนอ่ะจริงๆแล้วพี่แมนก็แบบอยู่ในนั้นก็พี่แมนก็จะบอกตลอดว่า ช่วยพี่เตยเลยช่วยพี่เตยช่วยพี่เตยอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับก็ ตัวส่วนตัวพี่แมนเองอ่ะลูกก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางลูกกับพี่เตยก็คงจะได้ไปไปช่วยเหลือมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกก็มีแรงอยู่แค่คนเดียวเนาะ ก็
เหนือสิ่งใดก็ขอบคุณสื่อแล้ว
อืม
นะ
ก็เดี๋ยวคงเออเดี๋ยวคงจะได้ช่วยพี่แมนออกมาด้วยนะครับคิดว่า
ดีเจแมนมีโอกาสมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ในในพยานหลักฐานที่เรามี
คุณทนายก็ได้
ของใครฮะ
มีดีเจแมนมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ของของใบเตยยังไง
ผมผมตอบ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 ไม่ได้นะครับว่าที่มากน้อยแค่ไหนการจะใช้การจะให้ประกันตัวต้องต้องเคารพดุลพินิจของศาลนะครับ
อืม
แล้วก็พยานหลักฐานที่ของน้องแมนก็เสนอมาด้วยครับ
ถ้างั้นจุด วันนี้จุดที่คิดว่าศาลท่านเมตตาเนี่ยคืออะไรฮะ
ผมจะตอบใจ
เรื่องของลูกเรื่องของพยานหลักฐานเรื่องของหลักทรัพย์ที่เราเสนอเต็มที่
ก็อย่างที่ผม ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของลูกด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือพยานหลักฐานที่ที่ผมนำเรียนแล้วครับว่าเราเราเสนอตั้งแต่ชั้นตรวจพยานหลักฐานนะครับ ว่าเรามีหลักฐานในข้อต่อสู้ที่ท่านอัยการหรือโจทก์ก็ฟ้องอ่ะเราสามารถโต้แย้งได้ทุกๆประเด็น เท่านั้นเองเพียงแค่รอกระบวนการในการสืบพยานเท่านั้นเองครับแล้วเอกสารส่วนนี้ท่านก็นำมาดูประกอบ เพื่อในในเรื่องของการใช้ดุลพินิจในเรื่องของการประกันตัวต้องขอบคุณท่านนะครับ ครับ
หลังหลังจากทำเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวครอบครัวไปรอรับที่
ใช่ใช่ครับ
กี่โมงอะคะ
ขั้นขั้นขั้นตอน
ลูกยังไม่ทราบเวลา
ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณเพราะเรือนจำหมายนี่ต้องต้องมีหมายปล่อยจากที่ศาลไปอะครับเข้าใจว่าน่าจะประมาณทุ่มครึ่งอะครับถึงเป็นเป็นที่จะต้องรับตัวน้องออกมาครับ ซึ่งถ้าครับ
อ่ะลูกครับอย่างอย่างความรู้สึกตอนที่เขาบอกว่าเออได้ปล่อยตัวแล้วเรารู้สึกไงเรากับคุณพ่อ
ทุ่มครึ่ง
คือเอาจริงๆอ่ะวันนี้ลูกอ่ะคือทุกครั้งที่มายื่นประกันตัวลูกก็จะเผื่อใจไว้ทุกครั้งตลอดเพราะว่าเราเราเหมือนเราผิดหวังมาตลอดเนาะอย่างตัวลูกเองอ่ะลูกเหมือนน่าจะเป็นคนที่คาดหวังน้อยที่สุดเลย มากๆลูกก็จะแบบออกจากบ้านมาด้วยความแบบรู้สึกว่าแบบคือก่อนที่ท่านจะประกาศอ่ะลูกยังพูดกับพี่เตยอยู่เลยว่า ไม่เป็นไรนะคือแบบผลจะไม่ยังไงก็ไม่เป็นไรเรายังมีพรุ่งนี้อยู่เสมออะไรเงี้ยลูกก็บอกเขาว่า ลูกไม่อยากให้พี่สาวตัวเองอ่ะมีความคาดหวังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า เพราะเราผิดหวังมาตลอดเลยอะไรเงี้ยมันมันก็เลย ตอนที่ได้ยินน่ะ ยังแทบจะไม่เชื่อเลย คือมันมันมัน
ใบใบเตยพูดคำแรกอะไรคะตอนที่
ไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะไม่ได้พูดอะไรกันเลย
ร้องไห้อย่างเดียว
อย่างอย่างลูกเครียดเองแล้วแล้วแล้วขณะเดียวกันใบเตยเองก็เครียดไหมคะกับวันนี้เอง
ร้องไห้อย่างเดียว เครียดมากค่ะเครียดมากเพราะว่า เท่าเหมือนที่พี่ๆสื่อทราบแหละพอ เอ่อทางทนายเราขอยื่นไต่สวนไปแล้วศาลอนุมัติในการยื่นไต่สวนอ่ะมันเหมือนความหวังมันมาแบบมามากมากๆเลยซึ่งเราก็จะรู้จากพี่เราดีเนาะพอเขามีความหวังมากๆอ่ะมันก็ เรารู้ว่าถ้าเขาผิดหวังอ่ะเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ก็ ก็โล่งค่ะโล่งมาก
ถามความรู้สึกพ่อนิดนึง
พ่อค่ะ
ๆอืม
ค่ะคุณพ่อขาวันนี้
อ๋อ
ดีใจกับลูกสาวยังไงคะ
ครับ
คุณ
คุณพ่อ
พ่อก็ขอบคุณศาลนะฮะที่ให้ความเมตตา ให้กับครอบครัวของเรา นะช่วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม นะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว นะผม คิดถึงลูกสาวตลอด สงสาร เพราะเป็นลูกผู้หญิงแล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลยตอนที่ไปเยี่ยมลูก ที่เรือนจำ น้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด คิดถึงมากมากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ จริงๆแล้ว ด้านคดีเนี่ยเราก็สู้มาตลอดให้หลักฐานตลอด เพื่อให้ลูกเราได้ออกมาไวๆ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม
แจ้งข่าวคุณแม่หรือยังคะ
ได้โทรบอกคุณแม่หรือยัง
อยู่โรงพยาบาล
เป็นคุณ
บอก
ครับแจ้ง
เออคุณ
คุณแม่ไม่สบาย
เรียบร้อยแล้วครับ
แม่บอกเงี้ย เออแก
บอกไปในกลุ่มแล้วครับคุณแม่
อืม
อืม
ก็
คุณแม่อยากจะมาแต่ว่าไม่สบาย
ขอบคุณ ขอบคุณทางท่านผู้พิพากษานะฮะที่ได้ไต่สวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ประกันตัววันนี้ขอบคุณมากมากครับผม
อืมอย่างอย่างลุกเองก็เล่ามาบอกว่าเมื่อวานน้องเวทมนต์เองก็บอกว่าวันนี้จะได้เจอคุณแม่แล้วใช่ไหม
ครับ
ใช่
ซึ่งมันเป็น
ครับเออมันเป็น
ครับ
จริงซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเรารู้สึก
ยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ไงบ้าง จะบอกหลานยังไงคะเรื่องวันนี้
ค่อยค่อยให้หลานรับรู้ไปนะฮะ
คือคือเรื่องนี้อะครับมันเป็นเรื่องของเซนซิทีฟ
เรื่องนี้ เซนซิทีฟ
ถามว่าตอนน้องเวทมนต์ตอนนี้รู้เรื่องรู้เรื่องไหมว่าระหว่างพ่อแม่ไปไหน ไม่รู้เรื่องเพราะเราไม่อยากจะให้เด็กนะฮะเด็กคือผ้าขาว แล้วสิ่งเหล่านี้แม่เขาซึ่งมันโดนถูกกล่าวหาเพิ่งรอการพิสูจน์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา เราเองก็ไม่เลยไม่อยากจะไปให้สิ่งเนี้ยไปเปื้อนผ้าขาวก็เลยอย่างนี้ครับให้คนหนึ่งออกมาหรือจะใครจะตามมาก็แล้วแต่เนี่ยให้เป็นขวัญกำลังใจของเด็กเขาอะครับ นั่นแหละครับขอบคุณมาก
ลูกอะลูกอะมันจะมีคำถามเนาะลูกไม่เคยตอบคำถามนี้เลยแต่ว่าจะมีคนถามอยู่ตลอดทั้งในโซเชียลแล้วก็พี่ๆนักข่าว ทุกคนก็จะถามลูกว่าลูกแบบน้องถามหาพี่เตยไหมถามหาพ่อแม่ไหม ถามทุกวันนะคะ แล้วลูกก็โกหกเขาทุกวัน
อืม
ทุกๆวันก็คือ ลูกถามเขาจน จนครั้งสุดท้ายช่วงท้ายๆที่เขาถามลูกว่าพ่อแม่ไปไหนลูกก็จะบอกว่าพ่อแม่ไปเมืองนอกนะไปต่างประเทศไปร้องเพลงไปทำงาน จนสุดท้ายเขาไม่ถามลูกแล้วว่าพ่อพ่อแม่ไปไหนหรือว่าพ่อแม่ทำอะไร เขาถามลูกครั้งล่าสุดว่า นาลูกรู้จักแม่เตยไหม แล้วลูกก็ถามว่าทำไมทำไมหลานถึงถามแบบนี้ เขาก็บอกว่า แบบให้โทรหาให้หน่อยอืม ซึ่งลูกก็ ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้ ลูกอยู่กับหลานมาทั้งหมดอ่ะหกเดือน ก็เลี้ยงเองมา อืม วันนี้
เมื่อ มองในมุมของความรู้สึกอะค่ะ เมื่อวานน้องเวทมนต์บอกว่า วันนี้จะได้เจอแม่ เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเชื่อมต่อกันระหว่างแม่กับลูกไหมว่าแบบเออมันจะเป็นจริงในวันนี้อะไรเงี้ย
เชื่อมากๆเลยค่ะเชื่อมากๆเลย เด็กอะพูดออกออกมาด้วยความที่เราไม่ได้บรีฟให้เขาพูดหรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
อืม
อืม ก็ ขอบคุณเขานะที่เป็น อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
โอเคค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณครับผม
พี่ลูกทิชชู่หน่อย
ลุกลุกทิชชู่ลูก อีกแผ่นหนึ่ง
ขอบคุณพี่ทุกคนไว้นะหนูแบบขอโทษที่ หนูไม่เคยได้มาพูดเลยเพราะว่า พอหลังจากที่หนูได้ คำตอบอ่ะมันก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็ พี่เตยออกมาได้เพราะพี่จริงกับพี่เฟิร์นเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกกล้าพูดได้เลยนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณไปมากกว่านี้ได้ยังไงอีกแล้วนะพี่นะหนูก็ ดีใจที่ยังมีคนดีๆอยู่ในชีวิตมากๆค่ะทั้งสองคนเลยขอบคุณจริงๆ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
อ่ะลูกขอถ่ายรูปก่อนนะ
คุณพ่อ
ไม่ใครนี่ อ่ะ คุณพ่อฮะถ่ายรูปกับ อ่ะลูกมองกล้องเลยลูกนะ หนึ่งสอง
กล้องนี้นะครับ
กล้องนี้ต่อนะคะคุณพ่อขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปสี่คนกล้องนี้นะคะ นี่กล้องหนูนะคะกล้องหนูนะคะ ขอบคุณครับ
ข่าวกล้องนี้นะคะ สีเขียวนะคะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองขอบคุณมากค่ะ
กลางด้วยค่ะ
กล้องนี้ต่อนะครับกล้องนี้ต่อนะฮะคุณพ่อกล้องนี้ครับ พี่ลุก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับ
พี่ลุกค่ะขอบคุณ